ศึกษาเส้นทาง คอนเสิร์ต มีบ่น้อหม่องจอดรถอะ
มีครับ ไม่ครับ
บ่ฮอดยามนั้นมันบ่ใช่เด้
ว้าย ถ้าแม่นนั่นมันเรียบร้อยเลย เรามากับทีมมันฮอดรถแล้ว
คอนเสิร์ตอยู่ไส
มันไปอีก
โอ้ ตลาดหลายอยู่ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเล่นม้าหมุน ยิงปืนบ่ โอ้ คอนเสิร์ตอยู่ทางในบ่ล่ะ
แม่นครับ อยู่โดมนะ โดมแรก
โอ้โห โมเกียงเด้
บอกแล้วมันอยู่โดมแรก มันเลยอยู่โดมใน
ต้องดูว่ามันเข้าออกทางไหน
นั่นนะครับ สังกะสีนั่น คอนเสิร์ต
มันก็เขียนว่ามีที่จอดรถอยู่
มาจอดหน้าร้านเขาก็บ่ได้อีกติ นี่เดี๋ยวมันก็เป็นช่องจอดอยู่นี่
บ่ว่าแล้ว ทางไปลานจอดรถ
มีทางเข้าทางนี้ ทางเข้าทางหน้าเด้ ทางหลังอยู่พุ้น
ศิลปูน โอ้ ใจเย็นลูกพี่ ขอไปนะ
อย่ามาหารถข่อยได้ติ ลานจอดรถฝั่งนี้ก็มีลานจอด แต่ว่าศิลปินที่จอดใจ
มาจอดนี่แล้ว โอ้ ลานใหญ่อยู่
ลานพุ้น
เข้าออกทางเดียวติวะ
ทางนี้ก็เข้าได้ครับ ขึ้นมา แต่ศิลปินก็สิมาจอดหม่องนี้ นี่นี่มั้ง
เขาเปิดสังกะสีอยู่ดอก คันว่าจั่งซั่น
นี่ นี่แถวๆ นี้
จืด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 
สวยอยู่ ลานทางนี้จอดบ่ได้ดอก เต็มมื้อแลง
นี่
นี่ ทางศิลปินเข้าทางนี้ กับรถคัน
โอ้ มีหม่องว่างพอดีว่าบุญหลาย ชวบ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ แต่ถ้าฝนตกก็ หม่องแต่งตัวโอเคอยู่ครับ โตไหม อลังการงานสร้าง มานะครับพี่น้อง ใครจะมา นี่ครับ เวทีมื้อแลง พบกับสะเดิดแบรนด์ สาวน้อยสะเดิดแบรนด์นะครับ เย็นนี้ที่ตลาด CK ตลาด CK ปลวกแดงระยอง ไม่มีอะไร เราก็จะเดิน ย่างหมู อุดมสมบูรณ์นะครับ
บ่ต้องห่วงว่าสิอึดแนวกินเนาะพ่อเนาะ
อุดมสมบูรณ์คัก
สมบูรณ์คัก
สรุปเลยซอยเซเว่นมานิดหนึ่งจะมีกำแพงเด้อนะครับ แล้วก็จะมาเจอลานจอดรถตรงนี้นะครับ ก็กว้างอยู่ แต่ศิลปินก็น่าจะไปจอดหลังเวทีตรงนั้น ตรงที่ผมจอดนะครับ เพราะในตลาดก็เป็นทางวนได้เนาะ เอาตามนั้นแล้วพี่น้อง มาครับ มื้อแลงมาพ้อกันกับสาวน้อยสะเดิดแบนด์นะครับ ลองดูซิว่ากลางแจ้งจะเป็นยังไง วันนี้มาแต่หัววันได้นะครับ อุ๋งอิ๋งลิงน้อยเราก็จะมาเช็คซาวด์ ซาวด์ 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 หรือว่าซาวด์เช็ค เช็ค เช็ค นะครับ นี่สภาพหลังเวทีนะครับ ก็ต้องเบิ่งว่าหม่องนี้ ศิลปินก็จอด ก็สิจอดนี่ละ นี่ครับ บริเวณนี้
แล้วแต่ตัวกับ
เราต้องมันรู้ ต้องรู้ว่าเย็นนี้จะเป็นเยี่ยงไร ก็ต้องมีคนมากันแหละเนาะ จักสิกันได้บ่ได้ครับ บ่รู้นะครับ ต้องรอดู นี่ก็เป็นตลาดสดพี่น้อง ติดเวทีเลย เป็นตลาดสดเลย
ตอนแรกนึกว่าห้าง เอาไปเอามาเป็นตลาดเลย
เป็นตลาดข้างห้าง CK พลาซ่า สถานที่ข้างหลังก็กว้างอยู่ ขออย่างเดียวว่าฝนอย่าตกนะจ๊ะ
บ่น่าดอก
ฝนตกนี่ก็พอมีหม่องส้นอยู่ดอก แต่บ่ตกดอกพี่น้อง ท้องฟ้าสดใส สดใส พี่น้องว่า อู้ จักพากูเบิ่งหยังดอกติ เบิ่งไปซั่นล่ะพี่น้อง เนาะ ดูไป เวทีมาตรฐานอยู่นะครับ 16 แพรวพราวแสงทอง 17 พบกับพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ เวทีเครื่องเสียงแจ๋ว ระบบ ไม่รู้ว่าจัดมากี่วันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจัดมากี่วันแล้ว แต่ว่าเห็นป้ายเหลืออยู่สามป้ายเนาะ วันนี้พบกับสาวน้อยสะเดิดแบนด์นะครับ ม่วนซื่น ใครที่ได้ดูไลฟ์สดเมื่อคืนแล้วก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าจวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับ เนาะ อย่าลืมนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อนะครับ กลุ่มปิดนะครับ วันเปิดวงนะครับ 169 บาท ฟ้าวซื้อก่อน ไม่ต้องไปเบียดกันวันสุดท้าย ทยอยเข้าไปปูสาดท่า ปูสาดท่านะครับ หนึ่งบัตร 169 บาทนะครับ หนึ่งสิทธิ์นะครับ สำหรับ 5 สิทธิ์ 700 นะครับ 10 สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะครับ 1,700 แม่นบ่ 1,300 1,300 เนาะ 100 สิทธิ์ 10,000 โอเค ตามนั้นครับพี่น้องครับ